ทำอย่างไรให้กระหล่ำรอดพ้นจากหนอนและแมลง ศัตรูตัวร้ายมาทำลายพืชผัก ต้องกำจัดให้สิ้นซาก
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตรมาพบกับแม่อ้อยทำสวนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พามาชมต้นกระหล่ำปี กำลังห่อตัวช่วงนี้อาจจะห่อช้าซะหน่อยเพราะว่า อากาศร้อน แม่อ้อยฉีดน้ำส้มควันไม้เพียงอย่างเดียวสัปดาห์ละ1 ครั้งซึ่งมันอาจจะห่างเกินไป จริงๆควรฉีดทุกๆ 3-5 วัน แมลงบางชนิดมันก็ปรับตัวได้แล้วก็ชินกับกลิ่น อย่างเช่นเจ้าตั๊กแตนมันมากัดกินใบเห็นกันจะๆเลยเนี่ย อาการของต้นนี้น่าจะเป็นหนอนมากินใบนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะใช้น้ำยาป้องกันและกำจัดแมลงอีกสูตรหนึ่งซึ่งเป็นสูตรที่มีความเข้มข้นกว่าเดิมมากเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ น้ำยาสูตรนี้ทำจากอะไรบ้าง เหล้าขาวขวดเล็กขนาด350 มิลลิลิตร ใส่ลงไปทั้งหมด1ขวดเลยนะคะ น้ำส้มสายชูขนาด300 มิลลิลิตร ตามด้วยพริกป่น1ถุง ใส่ผงพะโล้ลงไป สุดท้ายยาเส้น1ซอง คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน นำไปเก็บในที่ร่มหมักทิ้งไว้2วัน อัตราส่วนในการใช้1ช้อนแกงต่อน้ำ3ลิตร ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งต้นเวลาที่เหมาะในการฉีดพ่นคือช่วงเย็น มะเขือก็โดนเพลี้ยเล่นงานเราก็นำมาฉีดได้ นำมาฉีดต้นพริกได้ด้วยนะคะเพื่อป้องกันพริกเน่าก่อนสุก ฉีดพ่นทุกๆ 3-5 วัน สูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นจะช่วยป้องกันและกำจัดหนอนเพลี้ยแมลงได้เป็นอย่างดี ลองไปทำกันดูนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ